สวัสดีค่ะ ดารากอสซิบมาแล้วค่ะ จากปากแม่หญิงลีตอบสถานะล่าสุดหลังประกาศโสดกลางไลฟ์ บทสรุปเลิกไม่เลิก เรียกได้ว่าทำเอาเหล่าแฟนคลับต่างพากันตกใจหนักมาก หลังแม่หญิงลี หรือมหาเทวีเจ้าจากเพจวีน ที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะควงแขนเจ้าหลวงตูน เข้าพิธีวิวาห์กันอย่างชื่นมื่นไปเมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ท่ามกลางความยินดีของเพื่อนพ้องในวงการนั้น ล่าสุดเหล่าชาวเน็ตต้องต่างพากันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อแม่หญิงลีได้ออกมาประกาศว่าตอนนี้โสดแล้ว พร้อม move on ใหม่ โดยแม่หญิงลีเผยผ่านไลฟ์ในเพจวีนว่า ตอนนี้โสดสนิท พร้อมจะไปทำจมูกทำฟัน และจะตั้งหน้าตั้งตาหาผัวใหม่ เพราะหัวใจยังว่างและยังไม่มีใคร ตอนนี้อยู่คนเดียวความรักมันเกิดขึ้นที่เมืองทิพย์และจบที่เมืองทิพย์ส่วนจากนี้จะขอแท็กวัยรุ่นอายุประมาณ 20 กว่าถึง 30 ปี และรอบนี้จะขอเป็นผู้ชายอิสลาม ซึ่งหลังจากแม่หญิงลีพูดเสร็จ คนถ่ายคลิปได้บอกว่าแม่หญิงลีท้องแล้วกับเจ้าหลวงตูน แต่แม่หญิงลีกลับไม่พอใจมาก กระชากผมเพื่อนทันที ทำให้หลายคนพากันเดาว่าแม่หญิงลีและเจ้าหลวงตูนอาจจบกันแบบไม่ดีหรือเปล่า อย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวเดลินิวส์ออนไลน์ได้ติดต่อไปยังแม่หญิงลี ซึ่งขณะนี้กำลังถ่ายงานอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต แต่ได้ให้สัมภาษณ์สั้นๆว่า อย่าหาแกงค่ะ ยังไม่เลิกกัน ยังรักกันดี นอกจากนี้ทางแหล่งข่าวใกล้ชิดยังบอกอีกว่ายังไม่เลิกกันแน่นอน ซึ่งเมื่อวานเจ้าหลวงตูนยังขับรถมาส่งจากปัตตานีอยู่เลย ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องข่าวดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ